สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่นะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะครับ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ ร้านเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองนะครับ อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับมี2สาขาตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ มาอัปเดตกันนิดนึงนะครับผม หลังจากห่างหายไป1อาทิตย์นะครับ อัปเดตสินค้ารวมๆนะครับเผื่อใครสนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็แวะมาชมได้นะครับ เริ่มต้นกันที่คูโบต้า M5000 คันนี้เข้ามาใหม่นะฮะ อุปกรณ์ใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 355,000 บาทมีเล่มทะเบียนนะครับ จดทะเบียนปี 50 นะฮะ ถัดมาเป็นคูโบต้า M6040 SU นะครับใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนใหม่เหมือนกันฮะ 475,000 บาทนะครับปี 55 ครับผม M60 นะครับ M5000 นะครับใครที่ต้องการรถแทรกเตอร์ งานไถนะครับหรืองานปั่นนาก็ได้นะครับเรามีโรตารี่นะครับ2เมตรนะครับไว้จำหน่ายนะครับ เป็นโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ2เมตรเหมาะมากกับ M60 แล้วก็ M5000 เนี่ยรับประกัน1ปีนะครับราคาอยู่ที่ 65,000 นะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า L4018 นะครับใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่นะครับราคาที่ 445,000 นะครับมี2คันนะครับราคาเดียวกันใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่นะครับ 445,000 รถปี 6061 นะครับ ถัดมาด้านหลังนี้นะครับเป็นสไตล์ ยันม่านะครับสายแดงนะฮะ ยันม่า39แรงม้านะครับ ใบมีดด้านหน้าคานล่างนะครับสีสันเดิมๆนะครับ ทุกจุดนะครับพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ 279,000 นะครับ อีกตัวฮะขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ49แรงม้านะครับ ยันม่า49แรงม้าใบมีดด้านหน้าพร้อม ตัวนี้จะเป็นผานพรวนเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ 369,000 บาทนะครับ 369,000 นะครับกับยันม่า49แรงม้านะครับ มาสายน้ำเงินบ้างฮะเป็นอิซากิ NT 540 40แรงม้านะครับใบมีดด้านหน้านะครับคานล่างพร้อมผานพรวนใหม่นะครับ 375,000 บาทรถจดทะเบียนปี 60 นะฮะสภาพเดิมๆนะดูปากใบดันนะครับถลอกนิดหน่อย มีท่อแต่งด้วยนะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับเป็นคูโบต้านะครับ L4508 นะครับ ตัวรถพร้อมด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับ 269,000 บาทนะครับ 269,000นะครับตัวรถพร้อมโรตารี่45แรงคูโบต้าสภาพเดิมๆนะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า L5018 นะครับ อันนี้สวยเลยนะฮะ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับคันนี้ยางใหม่4เส้นนะครับ 545,000 บาทนะครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ54แรงม้าเป็นอิสกิ54แรงม้าเครื่องยนต์4สูบนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับจะใหญ่กว่า L50 หน่อยนะครับ เพราะไซส์ยางก็ใหญ่ด้วยนะครับ คันนี้ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 455,000 บาทนะครับ 455,000นะครับอิสกิ54แรงม้านะครับ สวยๆเลยนะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า L 3008นะครับ30แรงม้านะครับงานสวนนะครับงานไล่มันนะครับเหมาะมากนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะฮะคันนี้ ราคาอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับ 275,000นะครับรถจดทะเบียนปี59นะครับลูกค้า ถัดมาเป็น L 3218นะครับรถจดทะเบียน ตัวนี้ปี59ปลายปีนะครับเป็น3218นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับ นะฮะเราก็รีวิวด้านหน้าร้านนะครับด้านในก็ยังมีนะครับรุ่นไซส์ขนาด B นะครับ B 2140 B 2440นะครับ มีให้เลือกชมนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะรีวิวต่อไปคอยติดตามนะครับแล้วก็ผานพวนนะครับผานพวนใหม่นะครับค้างสต็อกของตราช้างของแท้ไม่ได้ ยังไม่ได้ลงงานนะครับยัง เป็นของเก่าเก็บนะครับ ราคาของใหม่ก็ 23,500 นะครับอันนี้เราขายที่ 18,500 บาทของใหม่นะครับอุปกรณ์ครบนะครับมีคัดท้ายมีอะไรพร้อมเลยนะฮะ อิสกินะครับเก่าญี่ปุ่นเอง1คันรีวิวเอง1คันแล้วกัน22แรงม้า2สูบนะครับ ตัวรถพร้อมผ่าน5นะครับราคาที่ 49,000 นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับต้องการรุ่นไหนโทรมาสอบถามกันได้นะครับ โทร 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับร้านปัญญาแทรคเตอร์เปิดทำการทุกวันนะครับ สาขา1ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2ที่เราอยู่นี้บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ มีรถให้ท่านเลือกชมนะครับ งานไร่งานนางานสวนนะครับได้หมดนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ